สวัสดีครับทุกคนพามาชมวิวมุมสูง บนลานจอดรถเทอร์มินอล Twenty One พระรามสามครับ วันนี้ standby งานครับลมแรงมากวันนี้ ไม่มีแดดนะครับตอนนี้เวลา สิบโมงกว่าเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วครับ ลานจอดรถ เทอร์มินอล Twenty One เปิดโหมดตัดเสียงรบกวนตัดเสียงลมช่วยได้ไหมไมค์ตัวนี้ ลมแรงนะครับ วันนี้ สิบโมงกว่าโล่งๆครับลานจอด ปกติคนก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วครับห้างนี้ถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ โล่งเลย ทางเข้าห้างอยู่ด้านโน้นนะครับ จะเป็นลานจอดแบบนี้โล่งๆ standby งานครับวิวมุมสูงชั้นสองลานจอดรถเซนเอ เทอร์มินอล Twenty One จะหลงเป็นเซ็นทรัลอยู่เลยด้านโน้นก็คือถนนพระรามสามนะครับ ถนนพระรามที่สาม ตรงนั้นก็จะเป็นห้าง ทรี on ทรี คอนโดเดอะคีพระรามสามครับตรงนี้คือคอนโดเดอะคีพระรามสาม ข้างล่างคือโชว์รูมฮอนด้าครับ ฮอนด้าพระรามสาม โชว์รูมฮอนด้า รถยนต์ฮอนด้านะครับ ข้างล่างก็เป็นคลอง วันนี้น้ำใสครับ มุมนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับด้านนี้ วันนี้ไม่มีแดดเลยครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน มาดูวิวมุมสูงครับมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือสำราญซีฮอสจอดทอดสมออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเรือลากทราย กำลังผ่านไป วิวมุมสูงนะครับลานจอดรถพระรามเอ เทอร์มินอล Twenty One พระรามสามโอ้พูดจายังไงเนี่ย คอนโดเดอะคีพระรามสามเด่น อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างคือโชว์รูมศูนย์บริการรถยนต์ฮอนด้านะครับ อยู่ติดกับคลอง วิวสวยงามนะครับ พาเพื่อนๆมาดูวิวแล้วกันนะครับ ชมวิวลานจอดรถ เทอร์มินอล Twenty One พระรามสามนะครับ โล่งๆครับสิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงละ ปกติคนก็น้อยนะครับห้างนี้จะมีแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นเอง ถ้าวันธรรมดาแบบนี้โล่งครับเงียบ โอเคนะครับผม ส่งงานครับตอนนี้บ่ายสามโมงแล้วครับ มาตั้งแต่สิบโมง ตอนเช้าไม่มีแดดครับ พอบ่ายมาเริ่มแดดออกแล้วครับ ลานจอดรถชั้นสองเทอร์มินอล Twenty One พระรามสามครับ ลมแรงครับ ลองเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนดูนะครับ อ่าช่วยได้ไหม ไมค์ ตัวนี้มีฟังก์ชันเปิดโหมดช่วยตัดเสียงลมนะครับ เมื่อสักครู่ตอนแรกไม่ได้เปิดนะครับ ตอนนี้เปิด โหมดตัดเสียงลม ช่วยได้ไหมครับ ถ้าเราไม่เปิดนะครับ อันนี้คือโหมดปกตินะครับ เสียงเราก็จะเป็นปกตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราเปิดโหมดตัดเสียงลม เสียงเราจะบี้บี้หายไปนิดนึงนะครับ รายละเอียดมันจะหายไปนิดนึง แต่ว่าก็ช่วยกรองเสียงลมเสียงรบกวนได้เยอะ ได้ดีพอสมควรเลยครับ ลานจอดรถเทอร์มินอล Twenty One พระรามสามครับ standby งาน เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งตากแอร์ข้างในกันครับ อยู่ตรงนี้นานแล้วร้อน เข้าไปนั่งแอร์เย็นๆข้างในดีกว่าครับ จัดไป เข้าห้างมาครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นสามหาที่นั่ง ตรงไหนมีที่ชาร์จแบตมั่งเนี่ย มีที่นั่งชาร์จแบตมั่งเนี่ย นั่งตากแอร์หน่อยครับได้แล้วครับ เหมาะเลย มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มีสองจุด นะครับ ตากแอร์หน่อยครับ โอเคครับ ขึ้นมาชั้นสามนะครับ มีที่นั่งพักแล้วก็มีจุดชาร์จโทรศัพท์อยู่นะครับมุมนั้น ชั้นสองมีแต่ร้านอาหารก็ไม่มีอะไรมากมาย ขึ้นมาชั้นสามนะครับ เทอร์มินอล Twenty One พระรามสามครับ ลงมาชั้นสองก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นโซนร้านอาหารซะอย่าง แล้วก็มีประตูทางออกไปดูวิว ระเบียงริมแม่น้ำนะครับ ห้องน้ำก็อยู่มุมนี้นะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่มุมนี้ ข้างร้านบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ ห้องน้ำ ชั้นสองจะมีประตูออกไประเบียงด้านนอกนะครับ ประตูนี้นะครับออกไปประตู gate สี่ไปดูวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ประตูทางออกลานจอดรถครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆวันนี้พามาเดิน ชมวิวที่เทอร์มินอล Twenty One นิดหน่อยนะครับ มาเดิน ตากแอร์เข้ามาหลบแดดหลบร้อนอยู่ข้างใน จากที่รอในลานจอดรถนานนะครับ ข้างนอกมันร้อน ลานจอดรถชั้นสองออกประตูมา อยู่ที่รถเหมือนเดิม โอเคครับ bye bye ครับ สวัสดีครับ